สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเที่ยงๆนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมา เอ่อทำคลิปชวนชิมอีกแล้วนะจ๊ะ เป็นราดหน้าค่ะ นี่ นี่ค่ะ ราดหน้า เห็นไหมคะนี่ เราจะไปชิมกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตักก่อนแป๊บหนึ่ง จะเอาเส้นก่อนนะคะ นี่เส้น หยิบเส้นก่อน นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อย นี่และหน้าฝีมือคุณแม่เวอร์ๆค่ะ เดี๋ยวนะคะ ชึบ นี่ค่ะ เรามาชิมกันดีกว่าค่ะนี่ ราดหน้าฝีมือคุณแม่ค่ะ ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ อร่อยมากนี่ ทานด้วยกันนะคะ กลางวันพอดีเลย กำลังร้อนๆเลยค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ อืม อร่อยเวอร์ค่ะ อร่อยแบบว่า แซ่บๆ อีกคำนึงค่ะ นี่ เน้นๆเน้นๆ อืม ตักยากเลยนะคะ ทานด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ขอตัวไปทานราดหน้าก่อนนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขวันนี้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย